พี่แมนได้ข่าวว่าเซียนลูกอมเหรอ
พอได้พอได้
นี่ผมมีอยู่เก้ารสกินทีละเม็ดนะปิดตาด้วยนะอ่าอ่าแล้วก็
เออ ปิดตาด้วย
ตาด้วย
ทายมาแต่ละรสอ่าทั้งหมดเก้ารสปิดตาก่อน
โอ้ โอเค
เอา
หยิบ
โอเค
หยิบไปหยิบไปรสแรก
รสแรก
อ้าวกิน
โอ้อันนี้ขนาดจับน่าจะรู้แล้วมั้ง
ง่ายๆนะนี่นะ
ถูกครับ
โชกัสถูกต้อง
อ่าถูกต้อง เอาอีกรสหนึ่งต่อไปต่อไป
<laughs>
อันนี้โอ้โหอันนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอะไร อะไรทุกคน
มันมันคล้ายๆกันอันเนี้ยอันระหว่างคอเลตกับแฮก คอเลต
นะถูกต้อง
ถูกไอ้สองอันนะเอาเหลืออีกหกรสเอ้ยไม่ใช่อีกแปดรส
แบบรถอันนี้โอ้โหโอ้โหอันนี้อันนี้เหมือนเหมือนกับเพื่อน
ยังไง อันนี้
อันนี้เหมือนจะไดนาไมต์ปะ
ยังทันได้กินเลยนะ เออ
ยังไง
ไดนาไมต์
ถูกต้องเฮ้ยโอ้โหมาว่ะมาว่ะเอาต่อไปต่อไป
เออ อันนี้น่าจะรู้นะ
อันนี้ง่ายเลย
อันนี้เหรอ
อันนี้ง่ายถ้า
โกบิโก้ปะ
อันนี้ง่ายเลย
ลองกินดูลองกินดู
สี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นเหลี่ยมโกบิโก้แน่นอน
ใช่เปล่า ใช่ป่ะใช่ป่ะ
โกบิโก้กาแฟ
เอ้ยถูก
เออ
เอาว่ะจะถูกหมดไหมเนี่ย
เอาเอา
เอาต่อไปต่อไป
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้คล้ายๆเป็นแฮกเลยอะ
ยังไงยังไง
ลองดูลองดู
ยังไง ยังไง
อุ้ย
ยังไง
แฮกแฮกอันนี้แฮก
ไม่ใช่
ผิดเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยผิดเหรอ
นี่ฮอน
มา
เฮ้ย
นี่ฮอนนะคะ
เอาฮอนนะเออมีผิดแล้วหนึ่ง
เออผิดฮอนว่ะ
มีผิดแล้วหนึ่งเหลืออีกสี่เหลืออีกสี่รสเหลืออีกสี่รส
อันนี้อันนี้แสดงว่าฮอนไปแล้ว
ยังไงอันนี้หลายคนน่าจะชอบกินนะ ยังไงอันนี้
อืม อันนี้เหมือนเป็นแบบ
เอ๊ะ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 
โอริโอ
ยังไง
ไม่ใช
ไม่ใช่โอ
่
เอ้ยเอ้ย
เล่
ไม่ใช่โอเล่
โอเล่เออพูดผิดพูดผิดโอเล่
เอาโอเล่ถูกเอา
โอเล่โอเล่
โอริโอ
พูดผิดพูดผิด
อีกสองอีกสามสามรสอ้าวอีกสามรสสุดท้าย
อันนี้ไม่มีฮอนแล้วเพราะว่าฮอนไทยผิดไปแล้ว อันนี้เป็น โอ้โหกลมๆมะขาม
เออ
เออถูกต้องอีกสองรสเอาสุดท้าย
อีกสองรส
เออ
เอาว่าเอาว่า
โอ้ก็ อันนี้อะไรอ่ะ
ยังไง
เอา อันนี้ยังไง อันนี้น่าจะง่าย
อืม
อันนี้
ยังไงยังไง
ไมมิ้น
เออถูกต้องเอาสุดท้ายสุดท้าย
เออ
สุดท้าย
กินด้วยกินด้วยจะได้รู้
สุดท้ายยังไง
สุดท้าย โอ้โห อันนี้น่าจะไม่ผิดแฮกแน่นอน
เอาเม็ด เม็ดสุดท้าย เอ้ยเก้ารสผิดไปหนึ่งครับผมถูกแปดสุดยอด
อืมแฮก อ่ะเดี๋ยวลองให้พี่นนท์ทายบ้างนะครับนี่ลูกอมเก้าอย่าง
เก้าอย่าง
เก้ารสมาดูกันว่าจะถูกไหมนะครับอันนี้ใช้แมส สามชั้นนะทุกคนมองไม่เห็นนะดูดิเนี่ยมืดมากเลยนะมองไม่เห็นนะครับ
ไม่ค่อยเซียนซะด้วย
เฮ้ ยมามาลองดูตอนเด็กนี่เรากินกันบ่อยนะ อ่า
อันนี้ อะไรวะ โอ้โหอันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เอาเลยเอาเข้าปากไว้เลย
ปึ๊บ อ่า
อะไรวะ อันนี้มั่วๆเราๆนะแฮก
ไม่ใช่ปลาเลน
ไม่ใช่
โอ้โหอะไรก็ผิดเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คุ้นเคย ตั้งแต่ตอนเด็กๆคุ้นเคยอยู่อันนี้อันนี้คุ้นเคย
อันนี้มันจะลักษณะไม่เหมือนเพื่อน
อันนี้น่าจะเป็น
อะไร
อ๋อโกบิโก้
โกวิโก้ถูก
โอเคอันนี้
อันต่อมา
ลิ้นเริ่มชา
<laughs>
จับ
ลิ้นลิ้นมันตีอ่ะ
เออมันตีกันถ้ากินเยอะๆ
โอ้ยนี่มะขาม
เอ้ยถูก
มะขาม
อันนี้อะไรวะ
อันนี้ก็ไม่เหมือนเพื่อน
อันนี้มันเข็ม
อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ไม่เหมือนเพื่อนเหมือนกัน
มะเข็มหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
แค่ดมก็รู้แล้ว
อืมอันนี้
อันนี้สดอันนี้สดชื่น
อันนี้อะไรวะ
อะไรวะ อะไรวะ
มามิน
เออถูก
เออ
เออ อ่าอันนี้ไม่ต้องในนี่เลยนิ่มๆสุกัส
เอ้
ไม่ต้องชิม
ย ลัก
เรียบร้อย
ลักลักถูกลักษณะของมันจะไม่เหมือนเพื่อนนะ
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้ไม่รู้อ่ะเป็นหลุมด้วย
เป็นลุม
เป็นหลุมเป็นหลุม
เป็นหลุมมีใครมาขุดบ่อไว้เนี่ย
มันไม่มันไม่เหมือนกล่องไก่
<laughs>
มันไม่เหมือนกล่องไก่
อืม
เออ เป็นลุ่มแบบนี้
แฮกแฮก
ถูกเออ
ไหนไหน
เป็นลุ่มไม่ต้องสงสัย
อันนี้อันนี้เด็กๆชอบ
เฮ้ยกูโดดเลยกูโดดเลยเฮ้ย
ถ้าถ้าจับน่าจะรู้เลยนะถ้าจับโดนเม็ดอ่ะ
อันนี้อะไรวะ
เดี๋ยว
เกี่ยวเกี่ยวแหละ
อันเนี้ยอันเนี้ยนึกออกมันมีไส้ช็อกโกแลตแต่ชื่ออะไรนะ
อ่าถูกถูก
จำชื่อไม่ได้มีไส้ช็อกโกแลตอย่างเงี้ย
ไม่เอาต้องพูดดิต้องพูด
ได้ไหมได้ไหม
อืม
ดิ
เออถูกถูกถูก
ไดนาไมต์เออ สุดท้ายเหรอ
ยังมีอีก
ยังยังอีกสองเม็ด
โอ้โหลื่น อันนี้ อะไรวะ
อะไร
ฮอน
ถูกเอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันเม็ดสุดท้าย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอ้ย
ปกติปกติไม่ค่อยได้กินลูกอมเลย อันนี้โอเล่
ถูกเอ้ย ถูกแปดผิดหนึ่งเองอะ อ่ะแม็กเกอร์น้องๆบอกขอพี่แม็กเกอร์หน่อยทายรสลูกอมเก้ารสจะถูกกี่รส
โอ้ยมันก็ได้กินนะทุกคน
<laughs> มาลองดูลองดู
เอาเลย
เอออันแรกเลยชิมก่อนปุ๊บ เอ้ย
หอมบ้า
โอเล่ <laughs> อันที่สอง
อันที่สองเหรอ
เออ
เอ้ยนี้มัน ยังไงอะ
<laughs> อ่าลองดูลองดู
อืมอันนี้ที่มันเป็นช็อกโกแลตกันช็อกโกแลตด้านในอ่ะ
อืม ไม่ใช่ <laughs> คล้ายๆกันอันนี้ไมมิ้นปิด
ไอ้ยา อะไรครับเนี่ย
<laughs> อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวจับดูกันเดี๋ยวดูกัน
เออ
โอ้โห
อันนี้อร่อยตอนเด็กเราชอบกิน
เฮ้ย
เปรี้ยว
เออมะขาม
ถูก ต่อมาต่อมา วัยรุ่นมือเหนียวก็บอก
แล้วเล่นมือเดียวเออ
มันทำให้แกะยากนะแล้วหลังๆรสมันจะตีกันนะมันจะทายยิ่งผิด
อันนี้น่าจะเฮกละ
เออลองดูก่อนลองดูก่อน
โอ้โหไหนวะเนี่ย
<laughs> ปึ๊บ เป็นไง รสชาติ
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนาะ
งอน
คอเลตผิด <laughs> ต่อมา
อ่า นี่กินทุกวัน
ปึ๊บ อ่า อันนี้ลักษณะมันก็ไม่เหมือนเพื่อนแล้วนะ อันนี้น่าจะง่าย
โอ้กาแฟ
เออถูก
อ่ะไหนอีก
อ่า ต่อมา เอ้ย
เฮ้ย
อันนี้
อืม เฮกเฮก
เอ้ยถูกอันนี้ถูก เฮ้ย
อืมอันนี้ฮอน
เลยถูก
อืม
อ่าอันต่อมาต่อมา อันนี้อันนี้น่าจะรู้นะ
น่าจะรู้อีกแล้วน่าจะรู้อีกแล้ว
<laughs> ตอนเด็กชอบกินเหมือนกัน
อะไร
ที่มีช็อกโกแลตด้านใน
ถูกได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยรู้อะไร การหนึ่ง
<laughs> อันสุดท้าย
เฮ้ย
เอ้ย
อันเขาเรียกว่าอะไรวะ
เอ้ย
จำได้อยู่นะมันเป็นแบบเหนียวเหนียวอ่ะ
เอาไหม
ใช่ปะ
เออ
ซูกัส
เอ้ยถูก
ถูกหกผิดสาม